สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปนะครับ ที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถนนด้านหน้าที่นะครับ ซอยนี้ทั้งซอยนี้เป็นที่ของคนมีตังมีฐานะมาซื้อไว้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวดอยหลวงนะครับ ดอยหลวงจะเห็นตอนนี้เห็นแค่ครึ่งใบนะครับ เพราะว่าเมฆมันเยอะนะครับ ที่ผืนนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ห่างจาก เลี่ยงเมืองนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองมา 800 เมตรนะครับ ด้านนู้นก็เป็นทิวเขานะครับ ถนนคอนกรีตมาถึงที่เลยนะครับ เนื้อที่มีอยู่1ไร่2งาน 96 ตารางวานะครับ เกือบ1ไร่3งานนะครับ มีอาณาเขตบ่งบอกก็คือรั้วลวดหนามนี่นะครับ เป็นลำไย ตลอดทั้งที่นะครับ ก็มีโรงเก็บไม้นะครับ ต้นลำไยก็เก็บผลผลิตได้แล้ว ด้านข้างก็ทำสวนส้มโอนะครับ เป็นสวนส้มโอ ประมาณนี้ สภาพพื้นที่ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของที่ผืนนี้คือใกล้เมืองนะครับ ใกล้เมืองห่างจากเลี่ยงเมืองถนนใหญ่ก็แค่ 800 เมตรนะครับ ไม่ไกลแล้วก็ รอบๆก็เป็นที่ผืนใหญ่ๆของ คนมีฐานะ นะครับ เขาซื้อ เก็บไว้นะครับ ที่นี้อนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ ที่แปลงนี้ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยสวนส้มโอโดยรอบเนี่ย เป็นเจ้าของ เดียวกันนะครับ ล้อมรอบที่ผืนนี้ไว้นะครับ ถ่ายให้ดูโดยรอบนะครับ พื้นที่มีอาณาเขตชัดเจนนะครับ เป็นเอกสารโฉนดนะครับ ครุฑแดงนะครับ สามารถโอนได้นะครับ โดยรอบนะครับ เป็นสวนส้มโอนะครับ หลายสิบไร่เลยนะครับ ล้อมสวนลำไยนี้ไว้นะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นสวนส้มโอนะครับ แต่ฝั่งของเราเป็นสวนลำไยนะครับ นี่นะครับ ล้อมอาณาเขตชัดเจนนะครับ เท่าที่ดูนะครับ โดยรอบนะครับ ก็จะเป็นสวนลำไยนะครับ เหมาะกับทำบ้านพักตากอากาศนะครับ หรือว่า จะทำสวนต่อนะครับ มีโรงรถ ให้ลงนะครับ แต่ไม่ได้แถมรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นที่โดยรอบ เจ้าของจะขายที่ 2,500,000 บาทนะครับ ถ้ายังไงราคาก็ต่อรองได้มาคุยกับเจ้าของเองเลยนะครับ เอกสารทุกอย่างมันชัดเจนครับ ด้านขวามือของที่นะครับ จะเป็นดอยหลวง แต่วันนี้เมฆมันบัง ดังบังหมดนะครับ ทำคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ